ยายรักษาตัวกับคุณหมอนะ เดี๋ยวหนูจะกลับไปพัทยาก่อน ไปดูพี่ดาวเรืองและแม่ศรีนวล เอาเอา เดี๋ยวหนูมาเยี่ยมยายใหม่นะ ยายหายดีออกจากโรงพยาบาลเร็วๆนะ เราไปอยู่บ้านเรานะ เดี๋ยวหนูจะไปเยี่ยมยายที่บ้านเรานะ ไปเจอกันที่บ้านเรานะคะ คุณยายจ๋า ยายยาย บ๊ายบาย อะโยกให้เห็นก่อน โยกก่อน บ๊ายบาย ยายบอกว่าเดินทางปลอดภัยจ้า <laughs> ยายสู้ๆนะ ยายอยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อควานชาติก็จะอยู่กับยาย นะตาชาติจะดูแลยายเองนะยาย ไม่โยกให้หนูดูเลย โยกก่อนเร็ว จะไปแล้ว จะขึ้นรถแล้ว โยกก่อน อึ๊บ อึ๊บ หนูสั่งอาหารเม็ดมาไว้ให้ยายแล้วนะ เดี๋ยวอาหารเม็ดมาถึงนะ ยายยาย ยายยาย เดี๋ยวมาเยี่ยม อย่างอนเด้อ เดี๋ยวมาเยี่ยม เดี๋ยวหนูมาหา เดี๋ยวหนูสั่งอาหารเม็ดให้ยายแล้ว โยกก่อน โยกก่อน เออ ยายเก่ง ยายเก่งมากเลย เดี๋ยวหนูมาเยี่ยมนะคะ ยาย หนูไปดูแลพี่ดาวเรืองและแม่ศรีนวลก่อนนะ ถ้ายายออกจากโรงพยาบาลแล้วเราไปเจอกันที่บ้านเรานะคะยาย หายเร็วๆเด้อ นะ บ๊ายบาย <laughs> ยายบอกว่าไปซะ รำคาญ <laughs> โอ้ใช่ไหมยาย รำคาญหนูแล้วใช่ไหม <chuckles>